จ๊ะเอ๋
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเอาใจคุณผู้ชายกันบ้างค่ะที่รอค่อยไม่ได้มีแต่
ใช
lady เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชายน้อยใจมา
เอามาเริ่มตัวแรกกันเลยค่ะ
อะไรเอ่ยวันนี้ค่ะเริ่มจากตัว
อันนี้ตัวใหม่จริง อันนี้ตัวใหม่จริง สดสดซิงซิงของเรา
อันแน่ ตัวอีกนี้เลยค่ะยอดฮิต sub two-tone
Submariner Two-Tone หน้าน้ำเงินนะคะ
อันนี้เคยมีคนถามกันเข้ามาเยอะช่วงไม่มีของเข้านะคะ
ใช่ใช่ตัวนี้แล้วก็ราคาดีมากๆแล้วค่ะ จับต้องได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะกล่องร้านใบรับประกันร้าน 116613 LB นะคะ 40 มิลค่ะ ตัวนี้เป็นสลักขอบในแล้วก็เป็น Scramble Series นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งได้บานพับเงาแล้วค่ะ บานพับเงาก็คือตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นไปค่ะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องราคาเบาๆตัวนี้เรียกว่าหน้า Sunbird นะคะ
อยู่ที่
ตัวนี้ราคาเบาๆอยู่ที่
400,000
412 ค่ะ
412นะคะเลขที่ออก
412,000 บาทเท่านั้นค่ะ โชว์ตัวก่อน โชว์ตัวก่อน
นี่เลยค่ะ Submariner Blue Sunbird ใช่ไหมคะ
กำลังเครื่องใช่ กำลังเครื่องสมบูรณ์ดี สวยพร้อมใสมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชายต้องจัดแล้วราคาดีมาก
ใช่ มี DIMO Certificate ให้นะคะรับเปลี่ยนรับคืนรับประกันแท้ค่ะ
ใช่ แล้วก็รับประกันเครื่องให้อีก1 ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้โห
เดินช้าเดินเร็วสามาร
เรือนนี้ใจปั้ม
ถเข้ามาได้เลยนะคะใช่
1 ปีเลยเรือนต่อไปตัวไหนดีคะคุณแพทซี
ตีลังกาแล้วเก็บอ่ะต่อไปค่ะ
่
เป็นโค้กตัวนี้นะคะ ตัวนี้โค้กฟิล์มวิชาววินเทจต้องชอบ ตัวนี้นะคะ ราคาเบาๆ เป็นโค้กนะคะ GMT โค้กค่ะ ตัวนี้ ราคาเบาเป็นโค้กเป็นขอบฟิล์มนะคะ ตัวนี้
16710นะคะเลขรุ่นเนาะ
ใช่เหมือนใบหวยเลยนะ
<laughs> ตัวนี้เป็นซีรีส์ P ค่ะ
16710 ซีรีส์ P นะคะตัวนี้
ใช่
ดูเวลาประเทศที่ 2 ได้นะคะ กล่องร้านใบรับประกันร้านราคาเบาๆอยู่ที่ 309 ค่ะ 309,000 บาทเท่านั้น
ที่ต้องเน้นว่าราคาเบาๆทุกเดือนเพราะมันเบาจริงๆใช่ไหมเพชรซี่ช่วงนี้นะคะราคา
ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้เราต้อง
น่าซื้อมากนะทุกคน
น่าซื้อน่าคบหามากค่ะ ใครยังไม่มั่นใจว่าชอบเรือนไหนสามารถเข้ามาหน้าร้านนะคะ แล้วก็มาชมได้ทุกเรือนเลยนะ
ใช่บางทีเราเห็นจากในรูปแบบเราได้มาลองข้อเราจะถึงจะทราบนะว่ามันสวยไม่สวย
ใช่ว่ามันเข้ากับเราไหม
เข้ากับเราไหม
เราแม่ค้าใจดีค่ะ มาลองข้อได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะ มาดูของกันก่อนได้ค่ะ เพราะเราเข้าใจลูกค้าว่าเราต้องขึ้นข้อต้องลองข้อถึงจะได้รู้ว่าข้อไหนเนี่ย ตัวไหนมันเข้ากับเราเนาะ
ต้องซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเรามีบริการให้นะคะ
ใช่แล้วใครถูกใจชอบก็สามารถมาจำจองได้นะคะ แล้วก็ล็อกของไว้ให้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เอามาดูเรือนนี้บ้าง 41 มิลค่ะ
สำหรับใครข้อ
look sport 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 look sport นะคะ
ใหญ่ๆ
Datejust ตัวนี้นะคะ 41 มิลค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าออกตีลังกายแล้วค่ะ
two-tone yellow gold
Yellow Gold ตัวนี้ค่ะ 40 มิล สวยเต็มข้ออารมณ์สปอร์ต แล้วก็หรูหรา หมาเห่าไหม ไม่รู้ ตัวนี้ reference 116333 นะคะ 41 มิลค่ะ ตัวนี้เรียกว่าหน้า Ivory Dial ของเรานะคะ ตัวนี้
ตัวนี้เขาเป็น Scramble Series แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคาเบาๆ กล่องร้านใบรับประกันร้านรับประกันนะคะ อยู่ที่ 319 เท่านั้นค่ะ
319,000 บาทนะคะทุกคน
ได้ 41 มิลไปใส่ในราคา 3 ต้นน่ะ คุ้มมากๆ ตัวนี้คุ้มมากๆใช่ค่ะ
ไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนคะทุกคนบอกเลยต้องซื้อค่ะ
ตัวนี้เหมาะกับคนข้อมือใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่แล้วจะเต็มข้อจะแมนแมนมากเลยนะคะ ไว้สลับใส่กับ
ค่ะ
Sport เท่ๆได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะไปค่ะ
โอเคเอามาดูลุคเบาๆกันบ้าง 36 มิลนะคะ คุณผู้ชายก็จะต้องร้องอีกตัวนี้เพราะว่าราคาเบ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 ามากค่ะตัวนี้ 36 มิลหน้าคอมหลักเพชร two-tone ทอง 116233 ค่ะตัวนี้
ตัวนี้จะบอกว่าเขาใส่กรอบเพชรก็สวยนะเคสซี่ใช่ไหม
ไหนใช่ค่ะ ตัวนี้มีกรอบเพชรอ่ะ
นี่ไงเอาให้ดูแอบให้ดูนี่ค่ะ
ตัวนี้มาแอบมาใส่กรอบเพชร
คนอ่ะสดๆเลยเนี่ยให้ดูแอบใส่ให้ดูด้วยนะเผื่อใครชอบนะ
สดๆ ใช่กรอบเพชรเต็มๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าไม่มีกรอบเพชรสามารถซื้อไปได้ทั้งสองแบบ แต่ตัวนี้ไม่มีกรอบเพชรก็อยู่ที่2เอ๊ะราคาเท่าไหร่นะคุณเอ 27279โอเค
270,000 279,000 ค่ะ
279 ราคาเบาๆเท่านั้นค่ะวันนี้ ถ้ามีกล่องใบก็น่าจะ3กว่าแล้วนะคะ ตอนนี้แต่เรา ขายราคาเบาๆให้ลูกค้าซื้อใช้งานนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยกล่องร้านเป็นรับประกันร้านอย่างไรร้านก็รับประกันนะคะ รับเปลี่ยนรับคืน
ใช่สบายใจค่ะไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะฉันไม่มีกล่องใบแล้วจะยังไงนะเนี่ยมาซื้อร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
รับประกันให้อยู่แล้วนะคะ
่ รับประกันเล่นไม่พอถ้าสมมติว่าต้องการหมุนเงิน
โอ้โหเอามาค่ะมาฝากกับเราได้นะคะ
ฝากเลี้ยงได้นะจ๊ะตัวนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะดูแลของให้อย่างดีตลอด24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
มาเลย
โอเคคราวนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้างไหมตัวนี้ที่
อ่ะ
ในกล่องมีกล่องใบรับประกัน Rolex มานะคะ ตัวนี้เป็น Explorer ค่ะ
อีกหนึ่งรุ่น Sport ที่น่าเก็บช่วงนี้นะคะ
ใช่แล้วหน้าขาวมากี่ทีก็หมดเร็วมากเลยนะ
มาไวไปไวค่ะใครชอบรีบทักนะ
ใช่ใช่ตัวนี้จริงๆ และตัวนี้ใช้งานน้อยน้อยน้อยจริง ๆ ตัวนี้ค่ะกำลังเครื่องก็ดีเยี่ยมนะคะมาทั้ง
อ่า อ่าฮะค่ะ
กล่องใบรับประกัน Rolex ด้วยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงออนไลน์เลยนะ ลง YouTube ก่อนที่แรก
อ่าลูกค้า YouTube ได้สิทธิ์จองก่อนนะคะเพราะฉะนั้นห้ามช้าค่ะ
ใช่แล้วคราวนี้รายละเอียดก็จะไม่ทราบเลยอยู่นี่ <laughs> โอเคค่ะซีรีส์ P ค่ะ ดูใบรับประกันสิคะว่าลงปีอะไรคะคุณเอ๋
ได้ค่ะซีรีส์ P ตัวนี้นะคะใบรับประกัน
น่าจะปี 2001 2002 ไหมคะ ปี 2001 Bucherer นะคะของมาจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยจ้าใช่
2001 ค่ะปี 2001 ค่ะ
ราคาเบาๆอยู่ที่ 239 เท่านั้นค่ะ ยังไม่ได้ลงที่ช่องทางอื่นเลยนะ
มาเลยค่ะเพื่อลูกค้า YouTube ของเรา
YouTube โดยเฉพาะว่าลูกค้า
ต่อเลย
YouTube น่ารักทุกคนเลยช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้ทักกันมาทุกวัน
ใช่ทักเข้ามาทุกวันแล้วก็มาเยี่ยมร้าน ซื้อกันเป็นคนละเรือนสองเรือนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มั่นใจในร้าน DIMO ของเรานะคะ ตัวนี้ 239 สภาพดีนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายในวันนี้
อ้าวสุดท้ายแล้วเหรอ
ของคุณผู้ชายตัวนี้จะเรียบหรูดูแพงแต่ไม่แพงนะราคา
อือฮะ แค่ดูแพง
ดูแพง
แต่ไม่แพง
ไม่แพงเพราะว่าอยู่กับร้าน DIMO ไม่มีอะไรแพงแล้วก็ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะทุกอย่างอยู่ที่ความพอใจนะคะทุกคน
โอเคค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวดูรุ่นก่อนโอเคโมเตอร์เมาส์หน้าคอมนะคะคอมออกแนวชมพูนิดนึงหลักเพชรนะคะสาย Oyster two-tone pink ขอบเรียบนะคะรุ่นเขา116201ไหมจำไม่ได้
116201 ปี 2011
โอ้แม่นมาก ปี 2011 ค่ะตัวนี้กล่องไบโรเล็กซ์นะคะราคาไม่แรงจัดว่าไม่แรงค่ะ
เลขที่ออก
เลขที่ออก
329
ว้ายตายแล้วเพิ่งปรับมาจาก339เลยอันนี้ให้ลูกค้า YouTube โดยเฉพาะเลย
ใครอยากถูกรางวัลก็ต้องรีบมาจัดนะคะ329เลขสวยนะ
เลขสวยนะสรุปแล้วใครซื้อหวยถูกก็มาแบ่งแม่ค้าด้วยนะคะ
โอ้ยมีนะหลายคนที่ซื้อเลขจาก
ใช่เอาเลขซีรีส์
ถูกต้องแล้วพอเรามีถูกโฉลกกันเนี่ยถูกหวยแน่นอน
ไปซื้อ กลายเป็นสายมูเลยทีเดียวอ่ะคุยเรื่องนาฬิกาต่ออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ329เท่านั้นพร้อมกล่องใบโรเล็กซ์นะคะตัวนี้คุณผู้ชายใส่สวยมากเต็มข้อจะบอกว่าคุณผู้หญิงก็ใส่ได้
แต่สายมูค่ะ 329 ก็ใส่ได้
36 มิล
มีคุณผู้หญิงมาลองข้ออยู่นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้และเป็น
ใช่
two-tone pink ด้วยอ่ะแม่ค้ายังชอบเลยทำไมสวยโอเคค่ะ
สวยสวยค่ะ
จบแล้ววันนี้
ครบวันนี้ค่ะสำหรับ
ครบวันนี้สบายใจสำหรับ
เอาใจครบทั้งคุณผู้ชายนะ
คุณผู้ชาย เพราะคลิปก่อนหน้านะเป็นคุณ lady ไปแล้วโอเคค่ะไปแล้วดีกว่า
เป็นคุณผู้หญิงละค่ะ รอนะทักอยู่เลยค่ะทักหาได้เลยใจแอดดิโมแบรนด์นะคะวันนี้
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะ